หมู่บ้านปางต้นผึ้ง ตำบลแม่พริก อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย เป็นหมู่บ้านที่มีการผลิตชาเมี่ยง ซึ่งใช้วัตถุดิบคือต้นชาอัสสัมพันธุ์พื้นเมือง ซึ่งหมู่บ้านดังกล่าวนี้ เกษตรกรได้มีการสร้างอาชีพโดยการผลิตเมี่ยงส่งขายในพื้นที่รอบๆจังหวัดเชียงราย โดยจุดแข็งของหมู่บ้านนี้ก็คือ ผู้นำชุมชนมีความเข้มแข็ง หน่วยงานภาครัฐ องค์การบริหารส่วนตำบลมีความเข้มแข็ง ดังนั้นเมื่อสองหน่วยงานนี้มีความเข้มแข็งและมาร่วมมือกัน จึงทำให้เกิดการพัฒนาหมู่บ้าน ในบทบาทของสถาบันชาและกาแฟของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เราได้มีการทำงานร่วมกับพื้นที่ดังกล่าวนี้ โดยทำการร่วมกลุ่มระหว่างเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อที่จะพัฒนาหมู่บ้านดังกล่าวนี้ ให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยววิถีชาและกาแฟในอนาคต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา ทางสถาบันชาและกาแฟ ได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการจัดการแปลงผลิตชาอัสสัมที่มีคุณภาพดี เราสามารถช่วยเกษตรกรในพื้นที่นี้ทำให้ได้ปริมาณผลผลิตที่มีคุณภาพดี จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ชาต้นแบบสำหรับหมู่บ้านปางต้นผึ้ง รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่นำไปใช้ในโฮมสเตย์ซึ่งเป็นจุดขายของหมู่บ้านนี้ ผลิตภัณฑ์ที่เราช่วยพัฒนาในหมู่บ้านดังกล่าวนี้ได้แก่แชมพู สบู่ หรือแม้กระทั่งสเปรย์ดับกลิ่นเท้า ซึ่งเราคาดหวังว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์สำหรับนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวในหมู่บ้านนี้และซื้อกลับไป และสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนดังกล่าวนี้ได้ในอนาคตต่อไปค่ะ
ในสวนชาเองเนี่ยเมื่อก่อนชาวบ้านจะทำเป็นเมี่ยงอย่างเดียว ก็ต่อไปเนี่ยก็จะมีการผลิตชาในหลายรูปแบบ โดยเฉพาะเราจะส่งเสริมเรื่องชาอินทรีย์ปลอดสารเคมีนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานี่เราก็แทบไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะจะมีเกษตรกรบางรายที่จะเร่งรีบเมื่อสี่ห้าปีก่อนอาจจะใช้สารเคมีในในแปลง แต่เดี๋ยวนี้ทางเจ้าที่ส่งเสริมต่างๆเนี่ยเข้ามาแนะนำในเรื่องของการงดใช้สารเคมี ตอนนี้เราก็งดไปได้เกือบสิบปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มดูแลแปลงชาที่ตัดแต่งไว้แล้วก็ปลูกพืชยืนต้นเสริมเข้าไป
ในส่วนของศูนย์ที่มีบทบาทมารับผิดชอบในส่วนของหมู่บ้านปางต้นผึ้งเราก็จะมีกิจกรรมเข้ามาให้ในกลุ่มของผู้ปลูกชานะคะอย่างเช่นการถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องการปลูกการดูแลรักษาต้นชาอาสัมนะคะทั้งต้นชาเก่าและชาใหม่รวมไปถึงการส่งเสริมให้พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มาจากชาอาสัมนะคะไม่ว่าจะเป็นชาคั่วชาชงพร้อมดื่มแล้วก็ผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างที่มีส่วนผสมของชาอาสัมเรามาทำกิจกรรมในหมู่บ้านปางต้นผึ้งเป็นปีที่สองนะคะเราก็ได้รวบรวมกลุ่มชาจัดตั้งเป็นกลุ่มชาวิสาหกิจชุมชนนะคะเพื่อเป็นการต่อยอดในการขยายผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากชาออกสู่ตลาดนะคะ